นี่ครับวันนี้ก็ไม่ไปถ่ายไกลนะครับ วันนี้ จะพาพี่น้องมาดูนะครับ มาถ่ายข้างบ้านนี่แหละครับ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่านะครับ ต้นเชอรี่นะครับ เป็นพันธุ์อะซีโรล่านะครับนี่ครับสายพันธุ์อะซีโรล่านะครับ มาอยู่ในไทยนะครับ สายพันธุ์นี้มาอยู่ในไทยแล้วประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ มาดูหน้าใบนะครับ ลักษณะใบของเขาจะเป็นยังไงครับ มาดูกันเลยครับ หลังใบนะครับ หลังใบของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับเรียวแหลมเรียวยาวนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ หนาเปื้อนๆนะครับ อันนี้ก็หน้าใบนะครับ มีลักษณะนี้ ส่วนก้านของเขานะครับ จะออกลายๆอย่างนี้นะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ จะมีเส้นขีดสีขาวลายๆลักษณะนี้นะครับ ต้นเชอรี่นะครับ สายพันธุ์นี้ดูไม่ยากนะครับ ก้านปลายก้านจะสีเขียวนะครับ จะมีจุดด่างขาวนะครับ ตามปลายก้านนะครับ มาดูดอกของเขากันบ้างครับ ทีนี้ นี่แหละครับ ดอกของเขานะครับ จะมีลักษณะนี้นะครับ จะออกสีชมพูนะครับ จะเป็นแบบลูกกรงจักรนะครับ คล้ายๆกรงจักรนะครับ จะออกสีชมพูนี่นะครับ ดูลักษณะ ลักษณะดอกของเขานะครับ ออกสีชมพูสวยงาม มากนะครับ ในแถบพื้นที่ภาคอีสานเยอะมากนะครับ มีคนนำมาปลูกเยอะจริงๆนะครับ และแถบภาคอื่นก็มีนะครับ ตามบ้านเรือนนะครับ ผลของเขาอร่อยนะครับ อร่อยนะครับ มีรสส้มนะครับ มีรสเปรี้ยวหวานนะครับ มาดูลักษณะ ผลของเขากันบ้างครับ ทีนี้ นี่ครับผลดิบของเขาจะมีลักษณะเป็นพวงออกอย่างนี้นะครับ ตามลำต้นนะครับ จะคล้ายลูกแอปเปิลนะครับ แต่เป็นลูกเล็กๆนะครับ เท่าหัวแม่มือนะครับ นี่นะครับคือผลดิบของเขาจะสีเขียวนะครับ และมาดูผลสุกของเขากันบ้างครับ ทีนี้ว่าผลสุกของเขาจะมีลักษณะและสีสันที่สวยงามลักษณะไหนไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ มาดูนะครับนี่ครับจะออกสีแดงนะครับ แดงสดนะครับ อันนี้คือผลที่สุกแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ จะมีสีแดงสดที่สวยงามแวววาวมากนะครับ อันนี้คือผลสุกของต้นเชอรี่นะครับ สายพันธุ์เซลโลรานะครับ นี่ครับ อร่อยครับ นี่นะครับ ผลของเขาผลสุกก็ เปรี้ยวหวานนะครับ นี่อร่อยมากนะครับ จะมีรสเปรี้ยวรสหวาน อืม อืม
<laughs> เฮ้ยยังพี่ โอ้ย จับเด้จับเด้ เป็นไงพี่เก็บดู
ครับทีนี้มาดูสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างนะครับสำหรับต้นเชอรี่นะครับ มาดูสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างครับ ว่ามีสรรพคุณทางยาอะไรเด่นๆอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ประโยชน์ของต้นเชอรี่นะครับ หรือสรรพคุณทางยานะครับ ต้นเชอรี่นะครับ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะครับ ใครที่รับประทานนะครับ วันละลูกหรือสองลูกหรือไม่เกิน ห้าหก ลูกนะครับ ต่อวันนะครับ จะทำให้ร่างกายของเรานะครับมีนะครับ คอลลาเจนนะครับรักษาผิว เยอะมากนะครับเพราะ ลูกเชอรี่นะครับเป็นอ่า อ่าเป็นผลไม้นะครับที่มีคอลลาเจนสูงมากนะครับช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้มีนะครับออร่าได้นะครับนี่นะครับนี่คือผลประโยชน์ของเชอรี่นะครับมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระและมีคอลลาเจนสูงนะครับในส่วนของต่างๆนะครับจะช่วยรักษาโรคหัวใจได้เลยด้วยดีนะครับใครที่เป็นโรคหัวใจนะครับทานเชอรี่ทุกวันนะครับจะบรรเทาอาการโรคหัวใจของเราได้เลยได้ดีนะครับ ส่วนลูกเชอรี่นะครับในทางยาอีกทางหนึ่งนะครับคือจะช่วยนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ หรือลดไขมันในเลือดนะครับใครที่มีไขมันในเลือดสูงนะครับจะลดไขมันได้ด้วยนะครับรวมถึงนะครับช่วยในการนะครับ ใครที่มีเลือดออกตามไรฟันนะครับ ผลของเชอรี่นะครับถ้าเรารับประทานบ่อยๆนะครับจะช่วยลดอาการนะครับใครที่มีเลือดออกตามไรฟันนะครับจะช่วยลดอาการนี้ได้ด้วยดีนะครับครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประโยชน์นะเล็กๆน้อยๆนะครับของต้นเชอรี่นะครับ มีอีกเยอะนะครับที่ผมยังไม่ลงลึกให้พี่น้องได้ดูนะครับเพราะว่ามันมีเยอะจริงๆนะครับประโยชน์ของต้นเชอรี่นะครับเวลามัน มากเกินไปพี่น้องก็จะน่าเบื่อใช่ไหมนะครับ ผมก็แนะนำให้พี่น้องไป search หานะครับตาม Google ดูนะครับว่าประโยชน์ของต้นเชอรี่หรือลูกเชอรี่มีประโยชน์ในทางยาและประโยชน์ทางอา อาหารอะไรกันบ้างนะครับครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์นะครับ ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมได้ ทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ